อ่ะนะครับผมก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ นะครับผมนะ เจอกับอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผมนะมีชื่อว่าเดี๋ยวไปดูในกันในเกมก่อนนะครับผม อ่ะนะครับผมนะ ก็เป็นอีเวนต์ เทพ เขียนว่า เทพลากัน นะครับผมเทพลารัตติกาลนะครับผมนะ นะครับผม ก่อน จนถึงวันที่24กันยา ก่อนปิดปรับปรุงนะครับผมวันที่24น่าจะเป็น แผนที่ใหม่มานะครับผมนะ ก็อ่ะนะครับผมนะ ก็ความสามารถของ ตัวนี้นะครับผมลานะครับผมนะก็ไม่ชื่อ ก็ skill นะครับผมนะก็เมื่อก่อสร้างนะครับผมนะ อาคารนะครับผม3หลังโอกาส 80% ย้ายไปยังพื้นตำแหน่งที่ยืน2ครั้ง เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมนะโอกาส 35% เพิ่มค่า ผ่านทางคูณ2และอย่างอ๋อคล้ายๆกับแบนกระโดดหรือเปล่า น่าจะใช่แบนกระโดดนะครับผมนะ อ่ะ แบนสปริงอะไรแบนกระโดดกับแบนสปริงอะไร น่าจะเป็นแบนสปริงนะครับผมนะ อ่ะนะครับผมนะ skill ที่2นะครับผมเมื่อตกที่ landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอกาส 50% จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานเพิ่มและ เปลี่ยนเป็นของฉัน2 turn เมื่อก่อสร้าง landmark โอกาส 40% ทอยเต่าอีกครั้งก็คล้ายๆกับ ป้ายสีหรือเปล่าล่ะ เหมือนกับป้ายสีนะไอ้ที่ว่าเนี่ยน่าจะใช่นะครับ2 turn เนี่ย เปลี่ยนเป็น2ของฉัน2 turn นั่นแหละป้ายสีนะครับผมแล้วก็ทอยเต่าอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ bug ความสามารถนะครับผมนะเมื่อ อัพถึงเวล30นะครับผม เมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรด landmark ของฉันโอกาส 85% ติดตั้งหลุมดำ ที่หลุมโอกาส มันเหมือนกับ จี้อะไรนะ ติดตั้งหลุมดำ หรือว่า หลุมดำแม่นยำหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผม น่าจะใช่นะครับหลุมดำนั้นหรือเปล่านะครับผมนะนะ ก็ในวัน ก็รางวัลปิดเว้นนะครับผม200เพชรนะครับผมนะก็เป็นพวกสมแจ็คพอตนะครับผมนะกำลังดีนะครับผมน่าจะ กำลังดีแหละนะครับผมนะ ทุกๆการสุ่ม50ครั้งรับเงาของล่า หนึ่งใบต่อซ้ำได้ก็ น่าใช่นะครับผมกำลังดี 4,000 เพชรนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์วันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนเดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ใช่ดิโอ้ยบอกหูขี่ โอ้เร็วที่สุดนะ ประจำสัปดาห์นะครับผมนะก็วันจันทร์กลวยเพชรกลวยทองนะครับผม เฉพาะแผนที่หัตถเทพ SS2 นะครับผมนะก็วันพุธก็กลวยเพชรกลวยทอง S เฉพาะแผนที่ SS2 นะครับผมนะก็ เมื่อล็อกอิน อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะ อ๋ออันนี้มันเป็นแบบคล้ายๆกับว่า การ์ดนะครับผม ล็อกอินนะครับผมจะได้ การ์ดปราสาทนักรบ A นะครับผมนะก็ สะสม สูงสุด8ใบนะครับผมนะเพื่อมาแลกเป็นพวก30เพชร อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็พวกออฟ นะครับผมก็ประมาณนี้ ละกันนะครับผมนะ ก็มีอย่างเช่นปราสาทนักรบ A9 ก็ตัวสุ่ม GS สุดฮิต S นะครับผมนะ ก็จะมีพวก รองเท้าป้องกัน S นะครับผมอุปกรณ์เขียนแบบกระโดด S เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า S นะครับผมนะก็รถตำรวจกักขัง S แล้วก็ อุปกรณ์เขียนแบบของผู้พิชิต S มีจอมบึ้มบึ้มบึ้ม S แล้วก็ ราชาดับเบิล S แล้วก็เครื่องควบคุมเวลา S นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน นะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอีเวนต์นี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะวิธีการหานะครับผมนะเดี๋ยวไปดูก่อนวิธีการหา นะครับผมวิธีการหาครับก็ หา อะไรอะ ยันของล่าเทพรัตติกาลนะครับผม3ใบ แล้วก็ปีกหรือเปล่าปีกของล่านะครับผมแล้วก็อะไรอะ ชุด เสื้อเกราะนะครับผมเสื้อเกราะของล่าแล้วก็หาอย่างละ3ใบ เพื่อมาแลกเป็น ลาเทพรัตติกาลนะครับผมเพื่อมาแลกเป็นละก็ มีแบบว่าอันนี้ด้วยนะครับผมนะ นี่ ก็สะสม อย่างละ3ใบถ้า ก็มีอะไรบ้างอ่ะ ก็มีลาตัวใหม่นะครับไอรินนะครับผมมโนราชุดแต่งงานแล้วก็บาลิมีแกะ จันเจ้าไววัตสันเฟส แล้วก็ดาร์ค ชาลอต แล้วก็ เศรษฐี ลาเซอร์นาเซอร์นะครับผมแล้วก็วิ บิเตอร์นะครับผมก็อันนี้ แรกเป็นก็มีตัวใหม่แล้วก็ผมเฟ่ยเฟ่ยที่ถูกปลุกแล้วก็เขาคาสตัสแชมเปี้ยนมิเนอร์วา แชมแฮมเปอร์นะครับผมนะคิริน เวต้าลาแล้วก็คอเลีย แล้วก็ จิตรกรพุทธนะครับผมก็สะสมเงานะครับผม เงาของลาเทพรัตติกาล กี่ใบอ่ะ8ใบนะครับผมเพื่อมาเป็น แลกอันนี้เหมือนกันนะครับผมนะใครที่ ก็การันตี 4,000 เพชรนะครับผมนะแลกเงา8ใบนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็อ่ะอันนี้ก็เป็นพวกอีเวนต์ เขาดาวพิเศษนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยครับก็ดูก่อนว่าที่จะหายไปไหมอ๋อรับได้นะครับผมนะก็ อันนี้ก็อ่านไปแล้วเนาะก็มี อันนี้300ต่อ 1,000 เพชรนะครับผมนะ อันนี้30ถ้าอันนี้ก็30ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็มี ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ โอ้โหมีอันนี้ไหม มีอะไรนะ ส่งใบทองได้2เพชรไหมโอ้มีครับผมมี ก็ ใครอยากทำอีเวนต์นี้ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับผมนะ บอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับผมอีเวนต์ไอผู้เล่นใหม่นะครับผมสะสม เพชรดีกว่าไว้แผนที่ใหม่แล้วกันนะเพราะกำลังจะมาถึงนี้นะครับผมอีก6วันนะครับผมนะ อีเวนต์ใหม่เอ้ยไม่ใช่อีเวนต์ใหม่แผนที่ใหม่กำลังมานะครับผมนะ อาจมีกิจกรรมเยอะๆแน่นอนนะครับผมแผนที่ใหม่ หลังจาก อัปเดตแผนที่ใหม่แล้วกันนะครับผมเราติดตามดูแล้วกันว่า มีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่าหรือว่า ระบบเกมจะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะเราติดตามแล้วกันวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะครับผมนะอีเวนต์นี้ นะ ทำใจก็ ว่าลูกอมดาวก็มีอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูลูกอมดาวดิ นะก็มี 4,000 ลูกอม มีอะไรมาขายไหมก็ ขายของนะครับผมดู ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็ สำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็ เดี๋ยวจะไปดูไอ้นี้ก่อน เดี๋ยวดูใน เอฟเฟกต์ดิ อ๋อ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผิดพลาดกันใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะอีเวนต์นี้สำหรับ เวนนี้สำหรับเวนนี้ผมไม่ทำนะครับผมนะเดี๋ยวผมรออีเวนต์แผนที่ใหม่แล้วกันนะครับผม รอแผนที่ใหม่กับตัวละครใหม่ๆนะครับผมนะว่าน่าจะตัวดีๆแน่นอน เดานะว่า ตัวดีๆมาแน่นะครับผมแผนที่ใหม่ รอติดตามดูนะครับผมว่าจะมี ตัวละครแจกฟรีหรือเปล่านะครับผมนะ กับอีเวนต์ก่อนน่าเป็นอีเวนต์พวก เรนิลอะไรนะ แดนิลใช่ไหม นะครับตัวที่แจกฟรีใช่ไหมตัวอะไรนะที่แจกฟรีนะครับ ถ้าจะเป็น เรนิลแล้วกัน เดนิสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดนิสนะครับผมที่มาแจกฟรีถูกละเดนิสนะครับผมนะ ที่มาแจกฟรีด่านราชาทัมเพิลนะครับผมนะก็ นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอีกสำหรับอีเวนต์นี้ผมไม่ทำนะครับผมนะก็รออีเวนต์ใหม่แล้วกันนะครับรออีเวนต์แผนที่ใหม่แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผิดพลาดกันใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะใครที่อยาก donate ก็ donate มาได้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน แผนที่หลังจากแผนที่ใหม่แล้วกันนะครับผมนะก็ ขอให้ทุกคนนะครับผมโชคดีกับอีเวนต์นี้ก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะ ช่วงนี้นะครับผมพายุเข้านะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับผมนะก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ See you บ๊ายบายรักทุกคนนะครับ